เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมAn Innocent Obby นะครับพร้อมกับอีโมจิรอยยิ้มนะครับคุณผู้ชมครับนะ ก็ตามที่ description บอกนะผมนะก็เป็นเกมแนว Obby ปกตินะคุณผู้ชมการเข้าไปเล่นกันนะคุณผู้ชมครับนะโอ้เกมนี้เหมือนจะมีคนสร้างอยู่ด้วยแล้วเนี่ยคุยกับเรา เคเสียงเพลงกูฟังรู้เลยว่าไม่ปกติเฮีย ยินดีต้อนรับสู่ Obby ที่ดูจะ ไม่เป็นไปได้ เดี๋ยว ไม่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ว่าอะไรวะโอเคไม่เป็นไร ถ้าเราไปกันเลยนะคุณผู้ชมครับนะ เขาบอกว่าเกมนี้มีหลายเลเวลเอาล่ะไปกันเลยดีกว่า แป๊บนึงนะ โอเค มันคงจะเป็นอะไรที่ง่ายนะขอให้โชคดี ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับนะนี่จะเป็นเกม Obby นะที่จะมีคนสร้างคุยกับเรานะครับนะถือว่าสุดยอดมากเลย What the hell ฮ่าเป็นไงล่ะแกก็คงจะไม่ได้คิดสิโอ้โหคนสร้างเกมนี้เนี่ยแม่งรู้ว่ะเชื่อคนสร้างเกมนี้เนี่ยแม่ง AI แบบยังโคตรดี What the hell ตามมาเลยครับ เนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นเกม Obby ที่แบบ เสมือนจริงมากๆนะเหมือนมีคนมาคุยกับเราจริงๆเลยเว้ย โอ้นายทำได้เหรอทำได้ยังไงเหรอเนี่ยกูเก่งไงถามได้เนี่ยดูกูมีหมวก epic ฟซอสโดมินัสเลยนะเว้ย ดูก็รู้ว่ากูเก่ง โอเคไอเนี้ยมันยากจริงนะผมมันต้องโดดแบบแม่นมากๆแล้วนึง นะโดดแม่นๆไป What the hell เอาแล้วคุณผู้ชมเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ What bro โอเคเอาล่ะคุณผู้ชมเพียงแค่เรานั้น พยายามต่อไป เรียบร้อย เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าอย่าไปเร็วเกินนะทำไมวะ อ๋อมันจะมีแบบ ร่วงมาใส่หัวเราโอเคมาเอานี่ก่อนวัด โอเคกูโดดไม่ถึงก็ซ้ำ โอเคมานี่ก่อน ได้ไงวะแล้วก็สลับไปฝั่งนี้อ่ะ แล้วก็สลับไปฝั่งนี้ แล้วก็สลับไปฝั่งนี้ โอเคเกือบร่วง เดี๋ยวนายทำได้ยังไงกันล่ะเนี่ยกูบอกแล้วกูเก่งไงอันนี้โอ้โอเคนี่หาเยี่ยม บอกแล้วกูเก่ง เอาเราไปกันต่อคุณผู้ชมครับนะ โอเค หยุด อ้าวหยุดทำไมอ่ะ อ้าวคือจูพี่แกเขาดูจะโมโหนิดหน่อยนะเนี่ยเขาทำไมพี่แกเขาดูโมโหแปลกๆวะ หยุดเฉยเลย หยุดทำไมครับพี่ อุตส่าห์เล่นมาตั้งไกล โอ้โหพื้นลื่นนะตรงนี้เราต้องค่อยๆไปเว้ย ทำให้นึกถึงไอเกม Troll Obby เลย คือผมไม่ค่อยเห็นเกมคือ Obby นะคือที่มันมีพื้นลื่นแบบนี้ ผมนึกถึงแต่ไอเกม Troll Obby อะที่มันมีพื้นลื่นๆนี่เหมือนกัน ผมจะค่อยๆไปนะครับ slow life เอ้ยทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมกดกระโดดไม่ได้ไม่ซ้ำไม่ใช่เหรอ หรือว่า อ้าว โอเค ฉันกำลังเตือนแกนะ หยุด รีมีนหยุดอะไร เดี๋ยวนะคือหรือว่าคือเขาแบบคือหรือว่าคือเขาต้องการให้ผมแบบหยุดเล่นเกมนี้วะเขาก็เลยเอาไอเสียงแดงนี่มากันเอาไว้เหรอมาหลอกผมอะไรเงี้ยเหรอ ยังไงวะนี่ทำไงวะเนี่ยโอ้เชิตอ๋อเคยต้องทำดีๆ ตรงนั้นตรงนั้นโอเคก็ดูจะไม่ยากขนาดนั้นนะคือเขามันมีไอ้นี่เงาบอกอยู่ เป็นรอยลูกบอลบอกอยู่ ฉันรู้นะว่านายกำลังอ่านในสิ่งนี้อยู่เนี่ย แล้วไงล่ะครับแล้วผมจะเราทำไมผมต้องหยุดเล่นนะครับผมอุตส่าห์เล่นมาตั้งไกล ไม่ตายสิ คนสร้างเกมนี้นี่ครูเขาดูจะทำ AI คนสร้างแปลกๆนะครับเนี่ย เชียร์กับโดน เดี๋ยวเขามันมี pattern ไหมเนี่ย วัด รีบไปแล้วกัน รอให้มันทุบมาอีกรอบนึงนะ โอเค เหมือนมันจะสุ่มนะ ผมรู้สึกว่ามันจะสุ่ม มาเดลงมา กูไม่ไปคือจะไปมันจะลงมาเอาดิ โอเค เรียบร้อย ฉันบอกให้แกหยุดเดี๋ยวนี้ ทำไมผมต้องหยุด <laughs> พี่แกเขาเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวคราวนี้พื้นแม่งลื่นนะครับ ไม่หยุดหรอกเว้ย กูเล่นมาขนาดนี้ ทำไมวะ มึงแบบแอบปิดบังอะไรไว้เหรอ โอ้ my god มันยากจังวะตรงนี้ เอาจริงนะคุณผู้ชมเผื่อผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ทำแต่ผมก็ แต่ผมก็เคยทำเกมแนว obby แบบคล้ายๆประมาณนี้เหมือนกันเว้ย นะ ตอนนี้นะผมต้องค่อยๆไป ตา ตาตาตา ตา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  ค่อยไป โอ้กูเร็วเกินแล้วหนึ่งมันก็พอเดี๋ยวนะ มันพอโดดได้หรือเปล่าทำไมเหมือนมันจะเหมือนพอเราอยู่บนตรงพื้นน้ำแข็งเหมือนเราจะกระโดดไม่ได้เลยอะ เออเนี่ยมันกดกระโดดไม่ได้เลยเว้ย พออยู่ตรงน้ำแข็งปุ๊บกดกระโดดไม่ได้เลย สุดยอดมาก เดี๋ยวก็จะค่อยๆรีบเราจะค่อยๆไป ไม่รีบไม่รีบ กด shift lock ได้ไหม shift lock ได้ ไม่ต้อง shift lock shift lock ทำไมวะ เดินมาฝั่งนี้แล้วก็ค่อยๆเดินไปนะจ๊ะกูบอกให้ค่อยๆเดินเกือบล่วงแล้ว โหแม่งไกลจังวะ เชี่ย ไปไหนเอ้ยไปไหนเอ้ย เดี๋ยวคือโคจูแม่งผลักกูออกเฉยเมื่อกี้ไปแล้ววะ น่าจะเป็นที่ผมเองแหละ เออ โอ้ใจเย็นเชี่ยถ้าตายตรงจุดคนซ้ายนี่จะเป็นอะไรที่งงเง่ามาก เอ้ยเดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอแม่งยังมีอีกโค้งหนึ่ง โอเคแป๊บนึงมีอีกเลี้ยวหนึ่งมีอีกเลี้ยวหนึ่ง ค่อยๆนะครับ ไม่รีบครับ เฮ้ยจบสักที โอ้ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้วนะ ครับ โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชม คนสร้างเขาน่าจะใส่ภาพผิดนะครับสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้ มันอันนี้ไม่รู้เลยคุณผู้ชมไม่รู้ โอ้อะไรเนี่ยจุดสิ้นสุดแล้วเหรอ ฟังให้ดี แกกำลังทรมานฉัน พวกเขาขังฉันอยู่ในเกมนี้ให้ทรมานตลอดกาล ถ้านายเล่นเกมนี้ได้เสร็จสิ้นแล้วก็ วิญญาณและไฟล์เกมจะถูกลบอย่าแตะไอ้แสงไฟนั่น โอ้ อย่าแตะแสงไฟเหรอ เอาเลยละกัน ใครจะจุดผมได้ โอ้โห เดินได้โคตรช้า ฉันจะหาตัวแก อ้าว What the fuck โหเป็นไงเกมอย่างกากคุณผู้ชมเนี่ยคือไม่แปลกใจนะคือได้เกมนี้ dislike แม่งอย่างเยอะเลย เอาจริงเหมือนในตอนจุดคือเริ่มต้นไอจุดตอนคือสุดท้ายมันจะต้องมันควรจะมี jump scare นะครับ แต่เน็ตกูช้าเกินไง jump scare ไม่โหลด โคตรงง ก็ลองมาเล่นดูนะคุณผู้ชมถ้าใครได้อยากจะเล่นนะ เป็นเกม Innocent Obby ใสๆหน่อยนะ นั่นแหละนะครับ